สวัสดีครับ ช่องช่างภูธรโต้งเจริญยนต์นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อม กล่องควบคุมของ ระบบVSC นะครับ ระบบ ABS ของ TOYOTA ALTIS หน้าหมูนะครับ อาการของเขาก็มีอยู่ว่านะครับ ไฟลื่นไถล ไฟ VSC นะครับ มันจะโชว์ค้างนะครับ แต่ตัวนี้ผมแก้ไปแล้วนะครับ แก้ไปแล้ว เนี่ยไฟตัวนี้ครับ พวกนี้ มันจะโชว์ค้างหมดเลย นะครับ3ตัว แล้วก็มี ไฟ ABS นะครับ ขึ้นโชว์ค้างหมดเลยนะครับ แล้วก็จับโค้ดรหัสปัญหาได้ P0500 นะครับ แต่ตัวนี้ผมแก้ไขไปแล้วนะครับ แก้ไขไปแล้ว ผมจะมาบอกจุดนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ แบบซ่อม แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วเปลี่ยนชิ้นส่วนไหนไปบ้างนะครับ ครับ ไอตัวที่มันมีปัญหาก็คือกล่องควบคุม VSC นะครับ พวก ABS นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ ตรงเก๊ะเก็บของนะครับ เก๊ะเก็บของ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ จะมีปลั๊ก ทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 4 ชุดนะครับ พอดีตัวนี้ผมถอดออกมาเปลี่ยนชุด capacitor นะครับ ที่มันเสียนะครับ และทำให้ไฟมันโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเปลี่ยน ยังไงนะครับ นะครับ หน้าตามัน เราต้องถอดออกมาก่อนนะครับ มันจะเป็นน็อตสกรูยึดกล่องนะครับ2ตัว นะครับ มีตัวบนแล้วก็ ตัวล่างครับ มี2ตัวนะครับ ถอดกล่องออกมา เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ เราจะชี้จุดให้ดูว่าเราจะใส่ค่าคาปา ตัวค่าคาปายังไงนะครับ ครับ ตัวคาปาที่มันเสียนะครับ คือตัวนี้นะครับ มองเห็นค่าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผม ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ โดยใช้เป็นตัว ธรรมดานะครับ เพราะว่าตามร้านขายอะไรทั่วไปจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แทนกันได้นะครับ มันจะมีอยู่ ครับค่ามันนะครับ มันจะอยู่ที่100ไมโครฟารัดนะครับ มี1ตัว ไม่ชัดนะครับขอโทษด้วย ตัวนี้ก็100ไมโครฟารัดนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับ ตัวนี้จะมีค่าที่200ไมโครฟารัดนะครับ ตัวที่4ก็ ตัวเล็กครับ ตัว100ไมโครฟารัดเหมือนกันครับ ผมก็จะเอาตัว นะครับ capa ธรรมดาใส่นะครับ ตัวแรกผมใส่ไปที่นะครับ ไม่ชัดครับตัวนี้ผมใส่ไปที่100ไมโครฟารัด35โวลต์นะครับ2ตัว ตัวนี้นะครับ100ไมโครฟารัด35โวลต์100ไมโครฟารัด35โวลต์ ตัวนี้200ไมโครฟารัด กี่โวลต์วะ ตัวนี้100ไมโครฟารัด220ไมโครฟารัด10โวลต์นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็น100ไมโครฟารัด16โวลต์นะครับ ก็หาซื้อได้ใน ร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ก็วิธีการใส่ก็มันจะมีขาบอกนะครับในวงจรว่าเป็นขาลบนะครับ เราก็ใส่แถบสีขาวนะครับ ของตัวขาปลานะครับให้มาด้านขาลบนะครับทุกตัวเลยครับ บัตรคีย์เปลี่ยนนะครับใช้ตะกั่วละลายทั่วไปนะครับ ตัวนี้ ผมได้ศึกษามานะครับว่า ซ่อมน่าจะแพงเหมือนกันนะครับ กล่องใหม่ก็หลายหมื่นนะครับแต่ตัวนี้ผมซ่อม ได้แล้วนะครับผมก็เลยมาแบ่งปันความรู้ ให้เผื่อพี่ๆท่านไหนที่เจออาการแบบนี้อยู่นะครับ ลองไปเปลี่ยนดูนะครับ วันนี้ภาพจะไม่ชัดนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วย ก็จะมี100ไมโครฟารัด35โวลต์2ตัวนะครับ1 2ตัวนี้200ไมโคร220ไมโครฟารัด10โวลต์นะครับ ตัวนี้100ไมโครฟารัด16โวลต์นะครับ มีอยู่4ตัวนะครับ แผ่นวงจรแผ่นนี้ไม่เสียหายนะครับไม่มีการไหม้มันจะเสื่อม ของตัว capacitor ตัวเก่ามันนะครับตัวเก่ามันจะเป็นตัวกลมๆนะครับ แต่ที่เราใส่อันใหม่ก็จะเป็นตัว แท่งยาวนะครับ ใช้แทนกันได้นะครับหาซื้อตามร้าน อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะประกอบกล่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ เผื่อเป็นแนวทาง เผื่อพี่ๆคนไหนที่เจออาการแบบนี้ลองไปทำดูนะครับ นะครับตัวกล่องควบคุมก็จะมี น็อตสกรูอยู่4ตัวนะครับ4มุมมี1 2 3แล้วก็4นะครับ พอดีถ่ายคนเดียวครับวันนี้ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูก่อน ครับยึดน็อต4ตัวนะครับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่น ปิดนะครับ ครอบลงไปนะครับ มันจะครอบลงไป ตัวนี้ไม่มีน็อตยึดนะครับก็แค่สวมเข้าไป สวมเข้าไป สวมเข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับ ไม่มีน็อตยึดนะครับตัวฝาครอบ แล้วก็หาอะไรกด ครับ หน้าตาของเขาก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ น็อตยึดก็จะมีอยู่2ตัวนะครับในกล่อง เขาจะอยู่อย่างนี้ ท่านี้นะครับ2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จแล้วจะถ่ายรูปให้ดูนะครับถ่ายคลิปให้ดู นะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตามัน นะครับ ก็ถอดวิธีถอดก็คือมันจะมีน็อตนะครับ1ตัวนะครับ2ตัวครับ แล้วก็ปลั๊ก นะครับ4ปลั๊กนะครับแล้วก็ถอดกล่องออกมานะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไป learning นะครับ กล่อง VSS นะครับให้มันสื่อสารกับกล่อง ECU ได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า จะทำกระบวนการ อันต่อไปหลังจากเราซ่อมประกอบเสร็จแล้วก็มา learning นะครับจะยังไงนะครับ ก็ ต้องถอดเก๊ะก่อนนะครับถึงจะถอดตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับ วิธีการ learning กล่อง VSS นะครับ ก็ เราจะหาสายไฟหรือคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับ เปลือยหัวท้ายนะครับ แถวบนนะครับนับจากขวามือนะครับ ช่องที่3นะครับ1 2 3 เสียบเข้าไปครับ ดูนะครับ แถวบนช่องที่3นะครับ นับจากขวามือนะครับ แถวล่าง พินที่4นะครับนับจากขวามือเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on นะครับ ไฟ VSC กับไฟ ABS มันจะกระพริบนะครับ แต่ทีนี้พอดีผม learning ไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ก็ปล่อยให้ไฟ ABS VSC พวก กระพริบนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีก่อนก็ได้นะครับสวิตช์ on ไว้ เสร็จปุ๊บก็ ดับสวิตช์นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ ลองสตาร์ทดูนะครับ ไฟทุกอย่างจะดับหมดนะครับไฟเครื่องยนต์ คันนี้ก่อนที่จะมานะครับจะมีไฟเครื่องยนต์ไฟ ABS ไฟ VSC นะครับ ไฟ TRC นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบสวิตช์นะครับ ใช้ได้นะครับกดหนึ่งครั้ง TRC ครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ off TRC off นะครับ สวิตช์ทุกอย่างต้องทำงานได้ครบนะครับ ครับ คลิปนี้อาจจะ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าเกิดมีประโยชน์หรือ พี่ๆท่านไหนที่เจอกันแบบนี้นะครับดูคลิปนี้ไว้นะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับช่างภูธรโต้งเจริญยนต์นะครับสวัสดีครับ